เห็นแล้วก็ไม่มันเลย
You're a singer and a writer.
ไอ้ห่า
อะไร
อย่าหยดสิ
100 เมตรเลยเหรอ100 เมตรเอง
นี่แหละ
มึงจะไปลดพุงแล้วป่ะ
ที่คนไทยมันไร้ระเบียบ ลดพุงอะไร
พุงมึงอ่ะ เนี่ย
ต้องทำยังไงอ่ะ แต่ก่อนมันไม่มีไอ้สีเหลืองๆมันสวยไม่ใช่เหรอเป็นขั้นไม้ เขาทำไมกูเหนื่อย
กูก็เหนื่อย
เขากูเหนื่อยอะไร
มึงต้องไปออกกำลังกายเว้ย
กูซิทอัพ ทุกวันอ่ะมัน
ซิทอัพยังไง
ไม่ลดหรอ
ไม่เห็นลดเลยไม่ลดกูไม่ทำละท่านั้นนะ
เดินขึ้นเขาแบบของจริงไม่ได้ปักหมุด
แล้วคนแก่ญี่ปุ่นอ่ะเขาต้องเดินอย่างนี้ทุกวันมึงคิดดู
ก็มีให้มึงเลือกวิ่งกับ cardio
คาร์ดิโอคือ
weight training ไงเพื่อน หรือ weight มาเล่นเหมือนกูดิ กูว่ามึงเล่นขึ้นง่ายนะแล้วก็แดกโปรตีนสักหน่อย
กูก็อยากลดนะเว้ย
ได้กล้าม
เอาแบบว่าเดินไม่โผล่ก็ได้
ก็ต้องลดไง
หรือกูต้องใส่เสื้อตัวใหญ่เหมือนมึง กูว่าเกี่ยว
นี่กูกินอิ่มเมื่อกี้ โทษที ยืนรอตรงนี้นะ ระวังหลงป่านะ
ก็นี่ไงทางเข้าแม่ ไม่งงอะไรเนี่ย
มันจะเดินตามทางมันจะมีชื่อหินนะ
อันนี้คือเดินชมหินใช่ไหม
เดี๋ยวขอยืนตรงนี้ก่อนร้อน
ฮัลโหลสวัสดีครับคนนิจิวะ ตอนนี้อยู่ที่ป่าหินงาม ของอำเภอเทพสถิตนะครับแต่อีกฝั่งเป็นดอกกระเจียว แต่นี่เรามาเริ่มถ่ายที่ ป่าหินงามก่อนนะครับ เอ้ย ลังสิ ส่วนไอ้ซ้ายนี่น่าจะเดินไปหินฟุตบอลโลกนู้นเห็นอยู่ครับ เล็กๆเดี๋ยวเราจะเดินไปทางถ้ำหินมอง หินถ้ำมองครับพูดผิด ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ป่าที่ขึ้นเองตามธรรมชาติพร้อมกับหินซ้อน ที่มีรูปทรงแปลกตา
ใช่ทำยืนตรงๆดิ
อันนี้คืออะไร
ถ้ามอง
หินถ้ำมองเหรอ อ๋อคือถ้ำมองเราอย่างนี้เหรอ
ใช่
อันนี้จะเป็นหินถ้ำมองนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินก็เดินยากหน่อยนะครับ ต้องดูเท้านิดนึง
ทำไมไม่ใส่อันนั้นมา
ฝั่งซ้ายจะเป็นหินปราสาท จะมีรูปทรงมีเสา สวยงามครับ เดี๋ยวจะเดินมาดู ตรงหินปราสาทนะครับ แต่เหมือนแต่ก่อนจะเคยมีคนปีนขึ้นไปถ่าย เคยเห็นรูป โอ้ดูหินตรงนู้นนี่ เป็นเหมือนเสาสองเสา อันนี้คือข้างบนนะครับ จะเห็นข้างล่างมีกังหันไกลๆนู่น เป็นพื้นที่ของอำเภอเทพสถิตหมดเลยฝั่งนี้ นู่นครับ วิวสวย เดี๋ยวดูข้างล่าง นักท่องเที่ยวก็พอมีนิดหน่อย เพราะอันนี้เป็นวันศุกร์ Hello, hi. Where are you from?
Thailand.
Thailand. Oh, Thailand good. Yeah. ทางนี้เลือกเดินได้อิสระเลยนะครับ เขาไม่ได้ ต้องชี้จุดว่าต้องให้เดินตามทาง แต่เราก็สามารถแยกได้ตลอดว่าไงครับ อันนี้หินปราสาทนี่เนาะ อยากขึ้นไปถ่ายข้างบน ถ้าก็ขึ้นถ่ายให้หน่อยได้ไหม จะขึ้นไปยืนเท่อะ
โอเค
โอ้ สวยครับ ลมเย็น ก็ตรงนี้ครับ ผมยืนอยู่ที่หินปราสาทเมื่อกี้ข้างล่าง สามารถมองเห็นวิว ได้ 360 องศาของป่าหินงามตรงนี้นะครับ นู่น อันนี้จะเป็นทางที่เราขึ้นมานะ ส่วนนู้น แล้วตรงนั้นจะเป็นหินบนโลก แต่ว่าต้องเดินไปใกล้มันจะใหญ่มาก ตอนนี้เราอยู่ไกล <laughs> ไกลเหมือนกันประมาณ100 เมตร ก็ดูจากระยะไกลก็สวยครับสำหรับภาพจริงที่เราเห็นด้วยสายตา ส่วนนี้ก็จะเป็น หินของป่าหินงามที่ ตั้งอยู่รอบๆ ก็จะมีชื่อตามที่เขา เรียกหรือตั้งขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนั้นจะมี พระพุทธรูปทอง เล็กๆ อยู่ตรงนู้น ก็ไม่รู้ว่าจะเดินถึงไหม ก็จะเดินบริเวณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหินแม่ไก่ยักษ์ สองลูก แล้วก็ จะเป็นหินหำตั้งนะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนอันนั้นแหละ ก็ อันนี้ก็จะเป็นคนที่ เขาจะเดินมาดู หินต่างๆนะครับ แต่บรรยากาศก็จะดีมากครับ เพราะแดดไม่มี ฟ้าครึ้ม หมอกไม่มี หมอกเริ่มหายแล้ว ตอนนี้ผม จะลงแล้วนะครับ สูงมาก เมื่อกี้ปีนขึ้นมาไม่รู้ เขาจะ <laughs> ว่าอะไรเราหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนมีรอยคนขึ้นอะตรงเนี้ย มีรอยคนขึ้นมาถ่ายรูปหรือมาดูวิวข้างล่าง นะครับ เดี๋ยวผมจะลงแล้ว โอเค โอเค ข้างบนโน้นขึ้นได้ไหม
เนี่ยก็แต่มึงนะ
น่าจะขึ้นได้ แต่ไม่เอาดีกว่า เพราะผมก็เริ่มเหนื่อยละส่วนตรงนี้หินแม่ไก่ยักษ์ก็คือไอหินแฝดตรงนั้น เอา หินแม่ไก่ อ๋อหินแม่ไก่ อันนั้นหินแม่ไก่ยักษ์ ก็งงว่าเขาให้เลี้ยวขวาทำไม ทั้งที่มันอยู่ตรงหน้า เดี๋ยวเราจะเดิน ดู ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต้องมีน้ำขังไหม น่าจะมีน้ำขัง เพราะดินมันชื้นมาก เหมือนจะมีฝนโปรยตอนเช้าทุกวัน เพราะช่วงนี้มันคือหน้าฝน หน้าฝนนะครับ ดูครับ อันนี้เป็นหินหำตั้งเนาะ จากที่เราดูเมื่อกี้เราขึ้นอยู่ ผมยืนอยู่บนยอดหินนู้นนะครับ หินปราสาท อันนี้คืออะไร อันนี้อะไรไม่รู้ มันมีหนาม อันนี้เป็นหินหำตั้งที่ดูข้างบนอันเล็กนะครับ แต่ลงมาก็คือ ใหญ่ประมาณ2คนโอบได้ สำหรับผู้ใหญ่วัยกลางคนนะครับ
ทำไมต้องมีไวยกลาง
เงิน1 บาทใครอ่ะ
อะไรวะ
มันอยู่ในซอกนะ
แมลง
อันนี้ก็ มากับเพื่อนนะครับ เพื่อนคนข้างหน้า
อุ้ย
เดินตามผมมาเลยนะฮะ น้องพีชา
ครับ มีอะไรจะพูดไหมครับ
ตอนนี้เราแบบอยู่กลางเขามากห้ามใส่รองเท้าส้นสูงมานะเดี๋ยวมันจะเดินลำบาก
หรือต้องขึ้นตรงนี้ไหม
ต้องขึ้นตรงไหน
มันหรือมันต้องอ้อมไปตรงหินนั้น
ตรงที่เดิม
จะลงที่เดิมเหรอ
มันลุ่ม
อ๋อ คือยูเหนื่อยใช่ไหม
ตรงที่เดิมแล้วก็เลี้ยวซ้ายปะ
ดูรอยเท้าสัตว์ครับ
รอยเท้าสัตว์เหรอ กูเห็นคนเหยียบเมื่อกี้น่าจะสัตว์ อันนี้เราจะไปตรงไหนต่อครับ อะไร คือ
นึกว่าเหมือนมีสารข้างใน ใช่ปะ
เปียกเปียกมอส
อะไร
มอส
คืออะไร
มอส
ขี้ใครน้ำ
เปียกเปียกเปียก
อะไรหิน
นั่นไง บายเปียก
<laughs> มีคนงอมแล้ว นี่ไงมันก็เดินไปได้ทั่วเนี่ย
เชิญยืนรองงั้นก็ได้
เออ รอตรงนั้นแหละ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ฮะ
มาถูกทางปะเนี่ย
ถูก มันไปถึงกันหมดเลย
เอาเหรอ เฮ้ยมาผิดทาง ทางลงทางนี้ได้ปะล่ะ
ไหนก็นี่ไงก็เดินลงไปเนี่ยตามหิน
อยู่โน่นนะใช่ปะ
ใช่เราก็เดินลงไปเนี่ย ไปถึงแล้วก็
นั่นไง
ไปถึงแล้วเราก็ค่อยอ้อมลงไป อันนี้ถึง หินฟีฟ่านะครับเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับเมื่อกี้เราก็เดินมาจากฝั่งนู้นเนาะแต่ผมไม่ได้กดถ่ายเพราะว่ามัวแต่เดินมันก็ไม่ได้มีอะไรจะดู ระหว่างทางเดินก็จะมีพวกต้นไม้ เล็กๆที่เกิดแซมตามหินตามเขาแต่ว่าต้นไม้ใหญ่ที่เราจะเจอในป่าทั่วไปไม่มี นะครับแต่ไปฝั่งอื่นก็อาจจะมีเนาะ ก็อาจจะมีได้ แต่เราจะดูฝั่งนี้ เราจะเดินเฉพาะในเขตป่าหินงาม ก็จะมีหินรูปทรง เหมือนโดนถูกกัดกร่อนด้วยน้ำทะเล สมัยก่อน เพราะหินไม่สามารถเป็นอย่างนี้ได้ตามธรรมชาติถ้า มันไม่ได้มีอะไรที่มาเซาะก่อน หรืออาจจะเกิดจาก ลมฝน ที่ผ่านมา หลายพันปีก็ได้ <laughs> ตอนนี้ทางก็เดินยากหน่อยครับเพราะว่าจะไปหิน ฟีฟ่า จะไปถ่ายรูปกับหินฟีฟ่ากัน เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน ฟึบ ใกล้จะถึงละ หินฟีฟ่าเวิลด์คัพแอบมีป้ายหล่นตรงนี้นะครับ ป้ายมันควรจะติดตั้งอยู่ตรงนี้ ไม่รู้มันหักด้วยมือนักท่องเที่ยวหรือเปล่า แต่เขาวางไว้นะเราวางไว้ที่เดิมดีกว่า จะเดิน ไปดู ใกล้เข้ามาแล้ว สวยครับ มันดูแบบว่า พื้นหลังของหินก้อนนี้มันไม่ได้มีต้นไม้บดบังเยอะเพราะมันจะเป็นวิวของ พื้นที่ราบต่ำของอำเภอของตำบลฝั่งนู้นแต่หินนี้มันจะตั้งแบบว่าโดดเด่นมาก นักท่องเที่ยวก็จะถ่ายรูป กันได้อย่างสวยงาม ปกติผมจะเห็นเขาถ่ายแบบว่า เอามือถือมันถ้วยอย่างนี้ โอ้โห เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับ แต่ในกล้องมันอาจจะดูภาพไกลหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าดูด้วยสายตาจริงมันจะ กระชับตาอาจจะภาพจะมองอยู่ใกล้ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเล่นตรงนี้สักหน่อย ถึงแล้วถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพ ผมจะจับมัน กึบ ถือถ้วยกึบ
ทำไมบนเขามันมีทรายอ่ะ
นี่นะครับ ดูใกล้ๆมันจะเป็น มันใหญ่มากนะครับ ประมาณ3คน 4คน 5 คน ที่จะโอบข้างบนได้ แต่เราดูในภาพวิดีโออาจจะ
ถ้าให้อยู่โลกมัน
เล็กหน่อย
เธอจะไม่เป็นไง
เดี๋ยวไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย อันนี้น่าจะเป็นหินที่เป็นแลนด์มาร์คของป่าหินงามแล้วครับ ที่คนเขา อยากมาถ่ายรูปคู่กันกับ หิน
เขาตัดไปยังไง
ดูครับ ตางทำเดินมันจะเป็นทราย เป็นทรายก่อน ทรายแบบ ไม่รู้เขาเรียก จะเป็นทรายอะไร น่าจะก่อนมาจากหิน หรือ น้ำทะเลมันอาจขึ้นมาถึง เพราะว่าในประวัติที่เขาเขียนไว้มันเคย มาถึง น้ำมันเคยสูงขึ้นมาถึงนี่ อันนี้ก็ ถึงทางออกแล้วนะครับ ข้างบนนั้นของป่าหินงาม
อ้าวนก
เฮ้ย What's up อันนี้ก็ สิ้นสุด
อุ้ยมันเป็นประติมากรของโลกอะประติมาอยู่ตรงไหนวะ
ป่าหินงามครับ ไหน
หรือว่าตรงนี้
ทำไมเราไม่เห็นหินไอ้นี่
หินที่เธอ
ทำไมอันนี้เหมือนช้าง อันนี้เหมือน
หินที่ขึ้นไปถ่ายรูปเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
สุนิชา
น่าจะบนนู้นอ่ะแต่เราไม่ขึ้นไปอ่ะ
หินตะเลิดคืออะไรวะ
ไอ้บนนู้นอ่ะ
มีหินตะเลิดด้วยเหรอ
ตะกอนแห่งอี
อ่ะ พูดไปเจ้
จนเป็นหินซับซ้อนที่เป็นชั้นๆที่ประกอบ ด้วยชั้นของหมวดหมู่ของหินพระวิหารซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า160ล้านปี
สวย
นะคะ
Let's go.
อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ ของสถานที่นี้ที่การเกิดขึ้นของหิน ที่เกิดจากธรรมชาติ ก็ เขาก็มี ประวัติให้ดูบ้าง
เป็นร้อยร้อยล้านปีอะระดับร้อยล้านปีอะ200
จากที่เขาวิจัยจาก
เดี๋ยวแม่งพูดเหนือฟังไม่รู้เรื่อง
หินเทียม โอเคครับ ก็ถ้าป่าหินงาม ก็จะมี ประมาณนี้ที่ พาขึ้นมาดู ตอนนี้ก็ กำลังกลับ ไปที่รถเพื่อที่จะกลับ Say hi bye bye goodbye ป่าหินงาม ส่วนนี้ก็เป็นทางออกก็จะมีซุ้มอาหาร ก็เราจะขึ้นรถโดยสารรับส่งนักท่องเที่ยวกลับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มอาหาร นี้นะครับ ก็เรากำลังขึ้นรถรับส่งนักท่องเที่ยว อันนี้เขาจะมาจากทุ่งดอกกระเจียวเดี๋ยวเราจะขึ้นคันนี้กลับกันนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันทริปหน้าครับผม
Your mind is a dull knife, but I need to be cut. You work in a head shop, but you don't think it's rough. You say it's good for your aura. Boy, this is gonna be tough. And you say it's your calling to heal them with love. And I'm sorry I'm not nice, but I hate esoteric shit.